คอยอย่ารอยุ่งเราอย่ามาฝันค้าง
มาเลยมุ่งล้างตนก่อน ศีลเป็นธงส่งธรรมนำพาอย่าเพี้ยนเพียนผ่อน พื้นอย่าพื้นหย่อน เดี๋ยวเถอะปราชัย
ถ้าไม่ได้ฟังสัจธรรมแล้วมันเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ นี่ถ้าเรายังไม่มักน้อยสันโดษไม่เป็นคนจนนะ เราก็หาอะไรต่ออะไรในโลกนี้มากองไว้ที่บ้านเราที่ตัวเรา หามากองวันๆก็ซอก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 อายุห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบไม่หยุดหรอก บอกว่าเดี๋ยวฉันก็จะตายแล้วแต่พูดไปงั้นแหละ หามากองไม่หยุดไม่มีจับแบ่งออกไปไม่มีจับแจกออกไป ไม่ได้คิดจะให้ใครหรอกเพราะอะไรรู้ไหมมันเคย เราไม่ใช่ธรรมดานะเรารู้แล้วนะ ว่าอะไรถูกอะไรผิดเนี่ยเราก็ต้อง เบนชีวิตเราอะเราฟังมากขนาดไหนนะถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็ มันก็ได้รู้นะ มันต้องเปลี่ยนคู่กับความรู้ เปลี่ยนเลยลดลง สละออก แล้วก็เบิกบาน เบิกบานทำไมเพราะให้จิตมันมีกำลังในการที่จะตัดรอบต่อไปอีก เพราะถ้าจิตไม่เบิกบานนะมันจะง้อยๆปฏิบัติธรรมแล้วก็ง้อยๆเหมือนไม่มีอะไรมาปฏิบัติธรรมใหม่ๆมันก็ตื่นเต้นดีสู้นั่นสู้นี่คนนั้นคนนี้ยังไม่รู้จักพอรู้จักหมดแล้วเฉยๆอีก ติดแป้นอีกใช่ไหมเราก็ต้องพามันตื่นรู้เบิกบานขึ้นมา พามันลอยขึ้นมา เราต้องตามเขาให้ทันนะไม่งั้นเกิดมาแล้วร้องไห้อยู่คนเดียวนะ เจ็บปวดทรมานพลัดพรากนะ พลัดพรากชาติหนึ่งพลัดพรากจากกลุ่มนี้ก็ร้องไห้ทีหนึ่งชาติหนึ่งพลัดพรากจากกลุ่มนี้ก็ร้องไห้ทีหนึ่ง หัวเราะก็ร้องไห้สลับกันไม่หยุดเลยนะ มันต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วนะต้องบอกมันบ่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนด้วยวิธีไหนก็รู้แล้วใช่ไหมอ่ามันก็บอกก็รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วแล้วทำยังไงทำสิทำก็ตั้งสติอยู่กับปัจจุบันให้ได้ก่อน พอรู้กับปัจจุบันแล้วก็มีฉันทะ ในชีวิต ปฏิบัติธรรมชีวิตประพฤติพรหมจรรย์ สิ่งที่เรารู้แล้วนี่แหละเราฉันทะเข้าไปอีกยินดีเข้าไปอีกทุ่มโถมเข้าไปอีก เนี่ยเรามีไฟเปิดมันก็สว่างคนที่ไม่มีไฟเปิดมันก็มืด เห็นดวงดาวเห็นก้อนเมฆ เห็นใจเราว่าหลงไหลอะไรโลกใบนี้ดวงดาวก้อนเมฆเข้าของเสื้อผ้าอาหารการกินผู้คนตัวตนของเรา มันหลงอะไรก็ สอนมันเรื่องนั้นอบรมจิตมันเรื่องนั้นก็เรียกว่าอบรมจิตตนไง แล้วอบรมเสร็จมันก็วนไปวนมาก็บอกอย่าไปวนเลยหยุดวนเรื่องนี้เถอะเธอพอแล้ว เปลี่ยนเรื่องแล้วฉันจะไม่กลับมาคิดเรื่องนี้อีกแล้ว เหมือนเราไม่วนเรื่องหวยอย่างเงี้ยไม่วนละหวยนี่ไม่มีวนเลยแต่โลกเขาวนกันไม่หยุดเลย เขาวนหาเงินเพิ่มหาเงินเพิ่มเราไม่วนอีกแล้ว เราแค่ใช้เงินที่มีให้เป็นประโยชน์นี่ก็ เมื่อยแล้ว ไม่ต้องหาเพิ่มละ ใช้เป็นประโยชน์ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็จบละฉะนั้นนิวรณ์ห้าเนี่ยจึงต้องเป็นคนที่มาไม่แสวงหาเงินมาไม่แสวงหาลาภยศสรรเสริญ มันจะจับนิวรณ์ได้แม่นแล้วก็เห็นโทษของนิวรณ์เฮ้ยเรื่องอะไรเราจะทำใจแบบนี้แล้วเอาตัวมาอยู่กับหมู่เยอะๆตอนมีนิวรณ์นะทำประโยชน์เยอะๆเราอ่านใจแม่นๆ ทำประโยชน์เยอะๆตอนตอนตาหูจมูกลิ้นกายนั้นสำรวมมากเลยนะแต่ตอนนี้ต้องเปิดตื่นรู้ขึ้นมาเพื่อจะทำให้เราเนี่ยมันแจ้งไม่งั้นมันไม่แจ้งนะมัน มันอยู่ในใจอยู่นั่นแหละอะไรอะไรกับค้างในใจ มันหลงวนไปเสพมันก็ไม่ได้อยากอะไรนักหนานะ จับมันคืนมาอยู่กับปัจจุบันให้มากแล้วก็อยู่กับหมู่มิตรดีเพื่อจะได้เส้นทางที่ตรง แล้วก็ฟังธรรมต่ออีกเพราะมันมีรายละเอียดเยอะ นิวรณ์ก็เริ่มเบาบางไปจากกามเบาบางพยาบาทเบาบางยิ่งคนถือสาคนเนี่ย หลงหมาหลงแมวจะถือสาคนนะโยมว่ามีไหมคนแบบเนี้ย เออเขาไม่ชอบอยู่กับคนคนเรื่องมาก หมาแมวเรื่องน้อย
มาเลยมุ่งล้างตนก่อน
ศีลเป็นธงส่งคำนำพาอย่าเพี้ยนเพียนผ่อน
พืนหยาบพื้นหย่อนเดี๋ยวเธอปราชัย เมื่อทำ